เอาละค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันกับ Error Identification ข้อหนึ่ง In the old time, electricity was mainly using as a form of entertainment. ชัดเจนนะคะว่าประโยคขึ้นต้นมาด้วยส่วนขยาย subject verb โอเคไหมนะคะ เราก็มาดูว่า subject electricity was using ไม่น่าจะโอเคนะคะ using ไม่ได้นะ เพราะว่าไฟฟ้าถูกใช้นะคะ ต้องเป็นรูป passive เลยเป็นคำตอบข้อ สี่ นะคะ ต่อไปข้อ สอง economics เป็น subject แน่นอนนะคะ ส่วนที่อยู่ระหว่าง comma คือส่วนขยาย is a field of study ดูโอเคค่ะ แต่สิ่งที่ไม่โอเค เช็ค pronoun นะคะ there ตัวนี้ไม่ได้หมายถึง economics นะคะ มันเป็นพหูพจน์ เพราะฉะนั้นไม่ถูกต้องนะ ที่ถูกต้องควรจะเป็น its นะคะ เพราะ refer ถึง economics ซึ่งเป็นวิชาเศรษฐศาสตร์นะคะ ต่อไปข้อ สาม ค่ะ Scientists at the medical center subject มาแล้วนะคะ Scientists is trying ไม่โอเค เพราะว่า scientist เป็นพหูพจน์นะคะก็ต้องตอบเป็น are trying ถึงจะสอดคล้องกันนะคะ ต่อไปข้อ สี่ Only with a two-thirds vote by both houses are the U S Congress able to override a presidential veto นะคะ ข้อนี้ tricky นิดนึงนะคะ ประโยคใดๆที่ขึ้นต้นด้วย only with นะคะ หรือ only นะคะ สังเกต with คือ preposition ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก้อนที่เป็นข้อ A เนี่ยไม่ใช่ subject นะคะ ประโยคใดๆที่ขึ้นต้นด้วย only นะคะ จะต้องเป็นรูป inversion นะคะ inversion คืออะไรคะ inversion คือ verb ก่อนแล้วถึงจะเป็น subject นะคะ ในที่นี้ verb คือ are ถูกหรือเปล่า ก็ต้องดูว่าสอดคล้องกับ subject หรือเปล่าคะ subject คือ Congress สภา Congress เป็นเอกพจน์ เพราะฉะนั้น are เลยผิดนะคะ ต้องเปลี่ยนจาก are เป็น is ค่ะ ต่อไปข้อ ห้า The Museum subject ชัดเจนนะคะ of the Confederation in Richmond hosts นะคะ ดูโอเคนะคะ subject เป็นเอกพจน์ host เติม s เป็นเจ้าภาพ an exhibition which มี which คือ conjunction นะคะ และบางครั้งเป็น subject ได้ด้วย ในที่นี้ดูท่าทางจะเป็น subject เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาควรจะต้องเป็น verb แท้ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น documenting เลยผิดนะคะ choice B ต้องเปลี่ยนเป็น document ซึ่งในที่นี้เป็น verb แท้ค่ะนะคะ เป็น verb แท้แปลว่าทำสารคดีเกี่ยวกับจุดเริ่มต้นแล้วก็ประวัติศาสตร์ของ the banner that most Americans think of as the Confederate flag นะคะ มี that คือ conjunction อีกตัวหนึ่งนะคะ subject verb ก็ดูโอเคค่ะ คราวนี้ตอบแล้วนะคะ หลัง which นะคะ ต้องเป็น verb แท้ documenting ต้องเปลี่ยนเป็น documents ข้อ หก ค่ะ although นะคะ เป็น conjunction most of the wild horses in Western Range have already อ่า most บวกพหูพจน์ แสดงว่าเป็นพหูนะคะ แสดงว่า have already been rounded up นะคะ ดูโอเคนะคะ ก้อนนี้เป็น dependent clause นะคะ เพราะฉะนั้นก้อนถัดมาตรงนี้ค่ะ จะต้องเป็น independent นะคะ ก็คือประโยคอิสระนะคะ The most remote the area, the greater the possibility that wild horses can still be found นะคะ ข้อนี้เป็นโครงสร้างพิเศษค่ะ ที่ทำให้รู้ว่าข้อ C เนี่ยผิดนะคะ ต้องเปลี่ยนจาก the most เป็น the more remote the area นะคะ โครงสร้างนี้นะคะ คือโครงสร้างพิเศษที่ใช้คั่นกว่านะคะ the คั่นกว่า comma the คั่นกว่านะคะ ก็จะแปลว่ายิ่งจุดจุดจุดยิ่งจุดจุดจุดนะคะ เขาก็บอกว่ายิ่งพื้นที่ห่างไกลมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งมีความเป็นไปได้ที่นะคะ conjunction S V มาอีกก้อนหนึ่งนะคะ ที่ม้าป่ายังคงถูกพบอยู่ ข้อ หก ตอบแล้วนะคะ ตอบข้อ C the most เปลี่ยนเป็น the more ต่อไปข้อ เจ็ด ค่ะ The administration subject นะคะ verb แท้โอเคค่ะ urge lawmakers to adopt legislation นะคะ ก็ดูโอเคนะคะ คราวนี้ก้อนนี้เป็น noun นะคะ ก็คือเป็นกรรมของ adopt อีกทีหนึ่งนะคะ หลังจากนี้เป็นก้อนส่วนขยายนะคะ requiring all passengers of motor vehicle which มี which อีกแล้วนะคะ ก้อนนี้มี which แล้วตามด้วย verb ช่อง สาม ไม่โอเคเลยค่ะนะคะ ต้องเปลี่ยนเป็น which are driving นะคะ ถึงจะถูกต้องนะคะ เพราะว่าตัว which ทำหน้าที่เป็น conjunction แล้วก็ subject ถูกไหมคะ ต้องตามด้วย verb แท้นะคะ นี่คือ option ที่หนึ่งนะคะ option ที่สองก็คืออาจจะลดรูปตัว which ไปเลยนะคะ ก็คือเหลือแต่ driven ไปเลยนะคะ กลายเป็น phrasal verb in the city ที่หมายถึงขยายตัว vehicle ที่ถูกขับในเมืองนะคะ ข้อนี้ตอบข้อ C ค่ะ